ลาวได้เพิ่มกำลังทหารตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องหลังความตึงเครียดกับกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้นจากเหตุปะทะที่เกิดขึ้นกระจัดกระจายหอลายจุดตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้บรรยากาศตามพื้นที่ชายแดนเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความไม่แน่นอน ชาวบ้านจำนวนมากต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง ขณะที่รัฐบาลลาวยืนยันว่าการเสริมกำลังครั้งนี้เป็นเพียงมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดดินแดนเพิ่มเติมแต่ด้วยจำนวนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่ถูกส่งเข้าไปอย่างต่อเนื่องทำให้สถานการณ์ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะประเทศในอาเซียนที่กังวลว่าความขัดแย้งอาจลุกลามจนส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาค ขณะเดียวกันกัมพูชาก็มีการตอบโต้ด้วยการจัดกำลังและตั้งด่านควบคุมเข้มงวดขึ้น พร้อมทั้งกล่าวหาลาวว่าพยายามขยายการควบคุมตามแนวชายแดนซึ่งยิ่งทำให้การเจรจาเพื่อคลี่คลายสถานการณ์เป็นไปอย่างยากลำบาก ในอีกด้านหนึ่งอินเดียซึ่งเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวในภูมิภาคอินโดจีนมาเป็นเวลานานเริ่มมีท่าทีแข็งกร้าวขึ้นหลังมีรายงานว่าความไม่สงบในกัมพูชาเริ่มส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของอินเดียมีการเคลื่อนกำลังทหารครั้งใหญ่ไปยังฐานทัพที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อเตรียมความพร้อมระดับสูงสุดแม้ยังไม่มีสัญญาณว่าจะเกิดการปะทะโดยตรง แต่การแสดงพลังในครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าอินเดียกำลังส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนต่อกัมพูชา และอาจหมายถึงการเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในความขัดแย้งที่กำลังขยายตัวนักลงทุนและนักวิเคราะห์บางรายเตือนว่าการเคลื่อนไหวของอินเดียอาจทำให้ดุลอำนาจในภูมิภาคสั่นคลอนมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อประเทศอื่นอาจจำเป็นต้องเลือกข้างหรือท่าทีของตนให้ชัดเจนขึ้นในภาวะตึงเครียดนี้ นอกจากนี้เศรษฐกิจกัมพูชากำลังเผชิญแรงกระแทกอย่างหนักจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากความไม่มั่นคงของเส้นทางขนส่งและต้นทุนที่เพิ่มขึ้นทำให้ผู้ประกอบการขนส่งรถโดยสารและธุรกิจค้าปลีกต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วน ปั๊มน้ำมันหลายแห่งเริ่มจำกัดปริมาณการขายเพราะกังวลว่าจะไม่สามารถนำเข้าน้ำมันได้ทันเวลา ส่งผลให้ประชาชนต้องรับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะเดียวกันความผันผวนของราคาพลังงานยังส่งผลให้เกิดความกังวลว่ากัมพูชาอาจต้องเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่หากสถานการณ์ชายแดนไม่สงบลงในเร็ววัน ตลาดการลงทุนเริ่มชะลอตัวนักลงทุนต่างชาติออกมาตั้งคำถามถึงเสถียรภาพของรัฐบาลและความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ ภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้จึงสะท้อนให้เห็นว่าความตึงเครียดตามแนวชายแดนไม่ใช่ปัญหาเฉพาะลาวกับกัมพูชาอีกต่อไป แต่กำลังส่งผลเป็นลูกโซ่ทั้งด้านความมั่นคง เศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในวงกว้าง หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศหันกลับไปใช้การทูตเพื่อแก้ไขปัญหาก่อนที่สถานการณ์จะลุกลามจนยากต่อการควบคุมและอาจกระทบต่อสันติภาพของภูมิภาคในระยะยาว